สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมากับอีก100ประตูครับ เรามาลุยกันต่อครับ เริ่มต้นกันที่ด้วยด่านที่ 34 ครับ ซึ่งผมก็แอบสำรวจมาเรียบร้อยแล้วครับว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่ง วิธีผ่านด่านคือตรงกระดานตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็มีค่าต่างๆข้างหน้านี่นะครับ คนที่เรียน สูงๆมาจะรู้มันคือค่าอะไรนะครับ แต่ มันไม่มีค่าอะไรเลยนะครับในด่านนี้เนื่องจากว่า9คูณ0เท่ากับ0ครับ0บวก2บวก6เท่ากับ8นะครับ2บวก4ลบ2เท่ากับ2ครับจากนั้นคำตอบคือ0 8 2แค่นั้นเลยครับ แค่นั้นเลยครับ มันจะมีข้างหน้าหลอกไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับ ไปกันเลย ดีนี่เนี่ยเราไม่มีความรู้ด้านนั้นเราเลยไม่ซีเรียสครับคือถ้าผมมีความรู้เรื่องไอ้ตัว3ตัวข้างหน้านะอาจจะคิดเยอะก็ได้ โชคดีไม่มีครับ มา ลุยกันต่อครับด่านนี้ครับ35ครับ แผนที่ เป๋าแก้วสมุด นั่นไง โอ้โหยังวะนี่ นะ อ๋อ ว่าจับอะไรได้ เป็นรหัสเหรอ อ่ะโอเค ดูละ มันให้นับสี แน่นอนนะครับสีเขียว1 2 3 4มันยาวอ่ะต้องจดแล้วมั้งนี่ อ่ะกระดาษจดก่อน1 2 3 4ครับสีเหลือง1 2 3 3ครับ สีชมพู มีเหรอมีนี่นะสีแดง1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ครับ ก็สีขาว1 2 3 4 5 5ก็สีน้ำเงิน1 2 3 4 5นับน้ำเงินไหมเนี่ย อ่ะลองดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าจะได้เปล่า4 3 8 5 5เกิดอะไรขึ้น4 3 0 8 5 5นี่ไง เป็นไงมันจะมีอยู่สีหนึ่งใช่ไหมที่มันไม่มีอ่ะชมพูไหมศูนย์ไง เป็นไง ไปลุยกันต่อครับ วันเต็มเลยครับ แมงวันเต็มนี้เราต้องไล่แมงวันสิจ๊ะ ต้องไล่มัน ติ๊กทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ นี่ไงไม้ตีแมงวันโอ้หาทั้งนาน ตีแมงวัน ต้องคลิกทุกครั้งเลยเหรอ นี่ นี่ นี่ไง เนี่ยแค่นั้นเอง โอเค ง่าย <laughs> ปริศนาไม่ยากครับ แต่เล่นยากนิดนึง อ่ะโอเค ไปลุยกันต่อครับ ตอนนี้มีอะไรแปลกใหม่ไหมนี่ไงบัวรดน้ำ เป็นรหัสครับต้องรดน้ำตรงนี้ขึ้นมาแน่นอนชัวร์ปึก รดน้ำ ขึ้นมา แล้ว ยังไงต่อ เอาละสิ เหมือนจะง่ายครับแต่ยากซะละ ขยับได้ อ่ะ เห็นข้างบนไหมครับเห็นข้างบนไหม เห็นข้างบนไหมโอเคสีขาว1 2 3 4 5 6นะครับ6ทางมาต้องใช้กระดาษ เลขเยอะ สีเหลือง1 2 3 4 5นับเปล่าวะ5หรือ6แล้วกัน5หรือ6แล้วกัน5 and 6น้ำเงิน1 2 3 4 4ชมพู1 2 3 4 5 6และสีแดงสุดท้าย1 2 3 4 5โอเค ฉะนั้น6 5 4 6 5ลองดูได้เปล่า6 6 5ผ่านเฮ นับตรงนี้ด้วยวะอ่ะ6 6 4 6 5เอาใหม่6 6 6 6 6 4 6 5ผ่านเฮ เดี๋ยวนะ มันนับอันไหนบ้างวะ พอนับอีกทีสีขาว สีขาวนะครับ1 2 3 4 5 6 ขาว6เท่าเดิม นะ สีเหลือง1 2 3 4 5มันก็5นะใช่ไหม สี เงิน1 2 3 4ก็4นี่นะ เอ๊ะอะไรผิดครับท่านผู้ชมครับ สีชมพู1 2 3 4 5 6 7มัน7นี่หว่า สีแดง1 2 3 4 5โอเคเราผิดเองครับ6 5 7 5นับผิดเองครับ <laughs> อ่ะโอเคต่อไป เอาอีกละมันหมุนสีอะไรกันเลยเนี่ย แดง เฮ้ยไม่ใช่ จะเป็นอันนี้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  ขาด มันมีสีข้างบนนี่ครับ เอาละนับสมุดแล้วกัน สีเหลืองนะครับ1 2 3 4 เอ 4ครับ สีแดง1 2 3 4ก็สีน้ำเงิน1 2 3 3นะ เขียว1 2 3 4 5 5นะ โอเค1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 2 3 4 5เป็นไงล่ะ แต่เดี๋ยวแอมเรา <laughs> ครับเข้าสู่ด่านที่39ครับ ในห้องนี้ละ รหัสอีกแล้วเหรอโอ้สมุดจด ปัดโอ้2951ท่านผู้ชมมองเห็นไหมท่านผู้ชมมองเห็นไหม2951นะ2 9 5ก็ไม่ยากนี่นะ ด่านที่40บันไดงู อะไรบันไดงูเดี๋ยว ให้กินแอปเปิล15ลูกเหรอได้ โหยากครับท่านผู้ชมยาก เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคกดคีย์บอร์ดได้งี้สิ ให้มา ถ้าไม่กดคีย์บอร์ดไม่ได้งี้ลำบากเลยนะ โอ้โห15ลูกเลยเหรอ ผมเล่นเกมงูไม่เก่งซะด้วยสิ ผ่านมันเลย โอเค อ๋อก็กดคีย์บอร์ดได้ก็ดีหน่อยแหละ นี่กดที่แล้วโน้กดเมาส์แย่นะ ขออย่างเดียวอย่ากินหางตัวเองก็พอใช่ไหมเกมงูอุ้ย ไกลแล้ว ไกลแล้ว สองลูก ต้องโค้งไกลๆโค้งไกลๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวโค้งไกล อันตราย นี่แน่แค่นี้แหละ ผ่านแล้วเยี่ยมไปเลย ด่านที่40ผ่านไปครับขอรับคือ40อะไรเนี่ยด่านนี้ มีอะไรผิดปกติขึ้นมาตรงไหนแผนที่ ป้ายข้างบนสมุด แก้วกระเป๋าเก้าอี้ลิ้นชัก ตอนนี้ลิ้นชักก็เริ่มมีปัญหาเปิดทุกอัน ธง ลูกโลกขยับ เอาเฮ้ย ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ไม่มีไงมา What วะ โอ้โหคราวนี้เป็นแบบจำธงครับตายละ โอ้ทำไมจะจบแล้วนี่ โอเค นะ โอ้เดี๋ยวนะ ไม่เห็นมาซ้ำกันสักอันเลยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมันไม่ซ้ำกันเลยนะ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมันไม่ซ้ำกันเลย มันคืออะไร ยังไงงงเดี๋ยว อ๋ออาหารประจำชาติโอเคได้ละ เราจะรู้ได้ไงวะ อันไหนเป็นของอันไหนวะ อันเนี้ยอิตาลีพิซซ่าเนี่ยจำได้ อิตาลีมา อิตาลีมา อิตาลีพิซซ่า ถูกไหมถูกใช่ไหม สวิตเซอร์แลนด์นี่กินอะไร เม็กซิโกช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่อะไรฝรั่งเศสปะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่แหละวะ ฝรั่งเศสลองฝรั่งเศสช็อกโกแลตดิได้ปะ ได้ผิด ซูชิญี่ปุ่น แฮมเบอร์เกอร์สหรัฐอเมริกา ชีสนี่อะไรวะ จีน ชีสนี่สวิตปะ นะ เม็กซิโก เม็กซิโกเป็นชีสครับครับ ช็อกโกแลต ไส้กรอกเยอรมัน <laughs> จีน กินอะไรอ๋อบะหมี่นี่ไงดีเลยสวิตช็อกโกแลต และสุดท้ายครับฝรั่งเศสกับชีสผ่าน เยี่ยม เอาละ สักด่านแล้วกันเนาะ ด่านสุดท้ายของคลิปนี้ด่านที่42ครับมาดูกัน FL กับ BZ เอา อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเป็นรหัสนี้เหรอ กดอย่างอื่นดูก่อนเราจะมีอย่างอื่นดู S อยู่ อูจา อุจา ฮะ FL อะไรอันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ F L กับ B F L F F L ใช่ไหม L B อะไรวะ โจทย์ข้อนี้ยากครับทุกท่านครับ ลองเลือก F L ดูก่อนอ๋อน่าจะเปิดมาข้างในได้เปล่า F L เปิดน่าจะเปิดได้เลย เลื่อนกลับไม่ได้ด้วยนะห่วย L A L อะสัญลักษณ์ข้างล่างนี่นะ หลอกเราหรือเปล่า หลอกเราหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนตรงนี้มันมีผลอะไรไหมเราด่วน หรือมันแค่หลอกเราเฉยๆเป็นไปได้นะอาจจะแค่หลอกเราเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเลยโอเคเพราะฉะนั้นมา สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะ อันนี้ 1268 8อันนี้อ่ะ นี่จะเป็นตัวนี้ อันนี้2269ไหม ลองดู2269ตีด นะโอเคจากนั้น เรา จับมาบวกกันแล้วกัน ลองดู ครับ1268นะครับ บวกกับ2269เท่ากับ3537 5 3 7 เออุเออีโออุอุอิเอ อิหยังวะ เอ อะไรหนอ ข้อนี้ยากครับ โอเคคลิปมัน10 กว่านาทีแล้วครับก็เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาผ่านด่านนี้กันซึ่งก็สงสัยอยู่เหมือนกันจะผ่านยังไงนะครับแล้วก็จบที่ด่าน42ครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。